สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Valorant นะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาขอมานะครับประมาณ 2-3 คลิปแล้วนะฮะว่าอยากดูวิธีการฝึก aim ของผมนะครับก็ต้องบอกเลยการฝึก aim ของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับอย่างแรกเลยก่อนจะเล่นในทุกๆ ครั้งนะครับผมก็จะ warm up ก่อนนะครับซึ่งผมก็จะ warm up ในเกมนั่นแหละครับก็เข้าไปที่โหมด practice เข้ามาปุ๊บกด F3 ยิง bot 100ตัว แล้วก็เปิดเกราะไว้ด้วย จากนั้นก็เลือกปืนที่อยากฝึกเลยครับจะ Phantom หรือ Vandal ก็ได้ วันไหนอยากเล่น Phantom ก็ฝึก Phantom ครับ วันไหนอยากเล่น Vandal ก็ฝึก Vandal ก็ยิงไปครับ100ตัวประมาณ 5 รอบนะครับ ถ้าวันไหนขี้เกียจขี้เกียจก็ 2-3 รอบนะครับ เมื่อเรารู้สึกว่า aim เรามันค่อนข้างเข้ามือแล้วเนี่ย ผมก็จะสลับไปยิง bot โหมด hard นะครับ ไอ้ที่มันกระพริบกระพริบนี่แหละ ก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะพอใจเลยนะครับ 10 รอบ 20 รอบก็ว่าไปฮะ เมื่อเราคิดว่า aim เราเข้าที่แล้วเนี่ยก็กดเกมจริงไปเลยครับ หรือบางวันก็อาจจะกด deathmatch ก่อน แค่นั้นนะครับการ warm up ของผม ส่วนเรื่องการฝึก aim อื่นๆเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้ดิ ก็จะบอกแค่ว่าเล่นไปเรื่อยๆครับ ใช่ครับผมฝึก aim ของผมในการเล่นปกติธรรมดานี่แหละครับ คือบางคนเนี่ยอาจจะมีการใช้แบบโปรแกรมต่างๆในการฝึกเนาะอย่างเช่น Aim Lab หรือว่า KovaaK's อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งไอ้โปรแกรมพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ คืออาจจะมีนานๆทีบ้างก็เข้า Aim Lab แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ฝึกในเกมทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างบางทีผมก็เล่น osu นะครับ ก็แค่นั้นแหละนะครับสำหรับการฝึก aim ของผมนะครับ คือไม่ได้มีเมนูอะไรที่เป็นแบบตายตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ warm up ก่อนเล่น แล้วก็เล่น แล้วก็เลิกเล่นไปพักผ่อน ตารางเวลาของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอาละแล้วต่อจากนี้นะครับก็จะเป็น aim ของผมนะครับ หลังจากการที่ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ ไปดูกันเลย
Still in sight. Cutting their vision.
เอาไปเลยช่องนิ้วโป้งไอ้เหี้ย
อ๋อนั่นมัน
เอ้ย
One enemy remaining.
วายอยู่พี่เนี่ยอ๋อ
You're nothing. 30 seconds left.
หลังเป่า
อุ้ย
I don't die so easy.
บ๊อบ
แต่หมานะฝากวันนี้กัน ก็ อุ้ยเหี้ยเพลินเลย
One enemy remaining.
เวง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 
เฮ้ยระวังตูด
เฮ้ยตรงไทยเลยเดี๋ยว
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
ไปแดกข้าว
โอ้ย
Attackers win.
ไล่ตูดเลย
ไอ้ดอม
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ก็ฟุกอันนี้ก็ฟุก
ก็ดู เงินมึงอ่ะ
Last player standing.
กดไปที่สมุดฝากอ่ะแล้วมันก็กดไปที่รูปเป็นรูปบัตรอ่ะไอ้ที่มันซ้อนๆกันอ่ะ
Spike planted.
มันก็จะเห็น
ว่า
เฮ้ย
บัตรเดบิตและบัตร ATM เนี่ย
เออนั่นแหละ
สองอันเลยนะ
ก็แล้วแต่
Enemy remaining.
เฮ้ยโดม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเปิดพัดลมแรงเกินเมาส์กูปิวเลย
ฮะ เมาส์ทำมาจากพลาสติกเหรอ
ไม่ว่า
พลาสติกอ่อนอ่ะ
มันมีแรงต้านอ่ะกูเลยขยับไม่ค่อยดีอ่ะ
พัดลม
รู้ดิกแหละไอ้เหี้ย
พัดลมพัดลมวัดเลย
กูจะไปรู้ล่ะ
นี่แหละ เหี้ย
Spike planted.
กูก็พูดอยู่อย่าแบนนะ
มันจะบอกว่า
ไม่ได้ฟังเลย
เหี้ย
โอ้โหโดนปิด ปัญญาอ่อน มันไม่แบนตัวที่สามอย่าง
Last player standing.
เดียวเหรอ
One enemy remaining.
ได้ไง
Spike down.
เฮ้ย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 ดวงอะไรสักอย่างไม่งง
แนวหุ่นยนต์ จริงๆเข้ามาแนวหุ่นยนต์ โอ้มึงรู้มีตัว
One enemy remaining.
Maybe flank.
มันมีบิ๊บด้วยเหรอเนี่ย
ไปเย็นบอก
บิบอยู่นั่นแหละ
One enemy remaining.
อะไรวะไอ้เหี้ย
หลังนี้ไอ้วัน
Spike planted.
มองล่าง ไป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 
Last One enemy remaining. Spike down A. Long. Ending. One enemy remaining. Spike planted. One enemy remaining.
Watch your eyes!
Last player standing. One enemy remaining.
สุดยอดจริง
ทำเสร็จ ได้เวลากี่นาทีหรือว่าทำครบเลย
เออชั่วโมงอะไม่อยากจะอ่านใหม่เดี๋ยวมันเปลี่ยนข้อนู่นนี่นั่นบ่อย
One enemy remaining.
<laughs> กูก็เลยมาอ่านส่วนแม่งเลย แต่ว่าหลับไปครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
กูจะบอกว่าตอนที่นายมึงเปรียบเทียบวันแรกนะที่มีคนพลุกพล่านแค่หน้าโรงเรียนก็จะมีคนเดิน วันเนี้ยเข้าไปนะอยู่หน้าโรงเรียนไม่มีคน
แรง
เอา
One enemy remaining.
Lend the spike.
เฮ้ย
One enemy remaining.
หมดไป ว้าว
เออเลย
ให้ดินท่อด้วยอ่ะ จริงเลยให้ดินท่อใคร ดินท่อเท่าไง
เออ
เท่าข้อไง
แบบข้อได้ไง
ร้านดินท่ออยู่ไหนอ่ะไม่รู้จักให้ดินท่อไปเลย
เออเรียกว่า
เฮ้ยนี่
น่ารักต้อยไป
หมด
Spike down B. One enemy remaining.
โอ้โหปืนกูดีจังวะเอาพามาดิ เฮ้ยปืนกูแม่นจัง
ไอ้ดูแล้วดูไม่โดน
Last player standing.
อ้าวเห็นแล้ว
Spike down B.
ตั้งเข้ามา ตาม
หันไปเจอตัว
Like butter, baby.
ไอ้ปืนมันนี่ปืนมันกระสุนเต็ม มึงไม่เลือกเลยไง
ไม่จำเป็น
ไม่เกินนี้ไอ้เลยกูยิงไปที่เพื่อนนี่แหละไฮไลท์
อุ้ยบุ๊บ
เฮ้ยกระดาษ
กระลาดตอนนึง
เฮ้ยให้
เวียเดินไปอย่างงี้
นี่แหละไฮไลท์
10 seconds left.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
มึงไม่ให้มันยิงแต่แรก
ตรงนั้นไปเปล่า ไปก็ได้เฮ้ยกูไม่รู้เลยตัวแรกแบบว่าออกเสียงอะไรบ้างแปลว่าอะไรบ้าง ถูกต้องที่สุด แค่นั้นเลย ที่เหลือก็มีพิรุธหน่อย
นายเอาเฉย ว้าว
ความลอยตัวนะ ก็ดูนี่ไหวอะ Lenovo ที่เป็น ไอเดียแพดอะ แบบเดียวกันเลยปะ
ก็แบบเดียวกันเลย
ดู
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อยากได้วะ
เรื่องที่อะไรเดี๋ยวครับผม
เอาละ
ย้ายมายังซ่อง
คอนโทรลหนึ่ง
โดนต้องเฟสอะ
One enemy remaining.
เพื่อน หน้ากู
แป๊บหนึ่ง จอดปุ๊บลงปุ๊บ
พี่กูระเบิดมากเลยพี่
ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
พี่
เขาเลยจะตายนะ เยสเซว่ะ เยสการสลบไอ้การหลบไปหมด
การสลบ
One enemy remaining.
วิเฮียเลยนะ
อุ้ยสะบัดไม่ถึงเราไปดูเรื่องมันทำไมเนี่ยเราน่าจะหายตัว
ไม่นะมุมไม่ค่อยดีเลย
ว้าไปไหนอ่ะ
อยู่หน่อยได้ไหม
Last player
มันไม่อยู่ตัวเองไป ไม่เป็นไรเราเลิกสิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยัง ออกเลยจังหวะนี้ออกเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ดึงเซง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 
เฮ้ย
ลงบน ไปบนตรงนี้ สลิงนะ ทางนี้
Watching this spot.
Hawk out. Blinded. One enemy remaining.
Oh my god.
ออฟไอ้โดมนี่ไอ้โดม
โดม ฟังโดม
ไม่ผ่านไอ้ยังไปไกลเกินไอ้ยังมันไปไกลเกินนี่ยังถ้าวิ่งตามมันจะหันมาแล้วก็ยิงกูเว้ย
มึงใจไม่นิ่งนะมึงใจไม่นิ่งนะ
ไม่ผมระเบิดพอดีก็จะถึง
แล้วมึงต้องฝึกใจให้นิ่งก่อนเลยก่อนที่จะไปฟันคนอื่นได้
One enemy remaining.
ไอ้ข้างในตัวเดียวปะ
ฟันมัน นายยิง
Last player standing.
เข้าไปอย่างเข้าไปนั้น
ไอ้โดมยังเบาไอ้โดมยังเบา
เข้าใส่ไปหมดแล้วอะเนาะ
ยัง
เฮ้ยรอ
Spike planted.
ว่าไง
เฮ้ยออกแล้ว
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยกูโดนแฝงเลย
ไอ้โดมเดิมไข่
เออแล้วมันเข้าอยู่อะไรเนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
Our spikes down.
โซว่าไปโดนเว้ย
Spike down, attacker spawn.
อะไรคืนตีอะไร
อะไรอะไร
Spike down A.
อู้ one bullet เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีที่ผมใช้ในการฝึก aim ของผมนะครับเอาจริงก็มันไม่เรียกการฝึกก็ได้นะมันเหมือนเป็นการ warm up เฉยๆแล้วก็เล่นแล้วก็ ไม่รู้ดิแต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ผมทำเป็นประจำในการเล่น Valo นะครับก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะครับอย่างน้อยก็มันจะทำให้เราชินกับการยิงคนในเกมแล้วก็ช่วยในเรื่องของ crosshair placement ของเรานิดนึงด้วยนะครับแล้วก็การเล่นไปเรื่อยเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับก็ปกติเลยเนาะเวลาเราเล่นเกมอะไรบ่อยๆฝีมือเราก็มักจะพัฒนาขึ้นนะครับส่วนเรื่องการฝึกอะไรที่มัน advance อะไรเงี้ยในอนาคตผมก็อาจจะไปฝึกดูนะครับจะได้แม่นกว่านี้นะครับโอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องผมด้วยนะครับเอาละครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย